สวัสดีครับ ผมซานะฮะ ตอนนี้ท่านชมรายการนะฮะ sanim nouw Channel นะฮะ วันนี้นะครับได้ของมาหนึ่งชิ้นนะ เลยนำมารีวิวก่อนนะฮะ เป็นของที่บอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองนะฮะกระบี่เหล็กเกรดดีๆนะฮะ แล้วราคาเบาๆ ตัวนี้แนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นกระบี่นะฮะเหล็กเป็นเกรดหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ก็เปิดคมแล้วความคมก็พอประมาณนะครับ แต่ไม่คมเข้าเท่าคาตานะนะครับ มาดูเลยดีกว่าว่ามันคือตัวไหนและสวยแค่ไหนนะฮะ อันนี้ผมที่ผมเลือกมาเป็นโทนขาวนะครับ นี่นะครับ เป็นโทนขาวแล้วก็ทำสีแบบแตกลายงานนะครับ ด้ามพันเชือกขาวนะฮะ อ่า เป็นไงครับ วันนี้มาเล่นทรงกระบี่กันบ้างแล้วนะฮะ ด้ามจับก็มีลวดลายนะ สวยงามนะครับ ตรงเนี้ยแกะละเอียดมากเลยนะครับ ลวดลาย แกะออกมาดูดีนะครับ ไม่ใช่แบบงานไก่กานะครับ ถือว่าความคมความละเอียดใช้ได้เลยนะฮะ และสีก็ทำมาแบบแตกลายงานะครับ อันนี้ก็มีการกระแทกด้านล่างนะครับ เป็นลายเหมือนกันนะ ก็สวยงามนะ ตรงนี้น่าจะเป็นรูปสิงห์นะครับ อย่างที่บอกเป็นรูปสิงห์ นี่นะฮะ อ่ะ ชื่นชมภายนอกกันหมดแล้วนะครับ ส่วนมากนะ กระบี่เล่มนี้จะเป็นลายสิงห์ซะส่วนใหญ่นะ เท่าที่ผมเนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะครับ เดี๋ยวดูภายในดีกว่า ความสำคัญความดีอยู่ที่ใบดาบนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ไงฮะ ใบดาบ อันนี้เป็นใบดาบ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เปิดคมแล้วนะครับ มาตรงเชียว ความคมก็ใช้ได้เลยนะ แต่แต่อย่างนี้นะฮะ กระบี่กับคาตานะมันจะต่างกันนะฮะ อ่า คนที่เล่นดาบตระกูลคาตานะหรือว่าอะไรเงี้ย มันเน้นฟันจริงได้อะไรได้นะครับ อันนั้นเน้นความคมความแข็ง แต่กระบี่เนี่ยเน้นโชว์นะฮะ อย่าไปถือวิสาสะฟันไม้ไผ่ฟันไม้แข็งแบบจักจักจักพังนะครับ อันนี้ไว้โชว์ ไว้โชว์เพื่อความสวยงามเฉยๆนะฮะ เราเราไม่ได้เน้นอะไรกันขนาดนั้น ส่วนมากจะใช้ประดับบ้านซะมากกว่านะครับ เนี่ยนะ เห็นนะครับ และอย่างหนึ่งใบเนี้ยมันเงานะฮะ ดูเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะมันจะเงากว่า หนึ่งศูนย์สี่ห้า ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหล็กที่ใช้ได้นะครับ กระบี่โชว์ไม่จำเป็นต้องเป็น t10 ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอย่างที่บอกมันโชว์ โชว์อย่างเดียวไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรไม่จำเป็นต้อง t10 นะครับ แต่มันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีสเปคที่เป็น t10 ก็มีนะครับ แล้วแต่งบประมาณ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ใครที่จะรับต่อก็เดี๋ยวดูต่อกันแล้วกันนะครับ แม่มันเบาจริงจับถนัดมือนะฮะ พอดีด้ามมันหุ้มด้วยพลาสติกมานะครับ แม่ หน้าไปลำไทเก๊กในอุทยานนะ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ ว่ากระบี่ตัวเนี้ยเหล็กเกรดหนึ่งศูนย์หกศูนย์ก็ถือว่าเป็นของที่น่าสน แล้วแพ็กเกจที่มาก็คือมีกล่องมาให้ด้วย แล้วก็มีชุดดาบมาให้นะครับ ก็คือคุณภาพสมกับราคานะครับ อ่ะ ใครถูกใจนะฮะ ก็ไปจับจองและครอบครองไว้นะครับ ส่วนช่องผม sanim nouw Channel นะครับ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เก็บดาบก่อน ถึงมันจะไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คมว่ะ บายครับ